สวัสดีครับ พบกับผม Necross Melphist กับ The LEGO Movie ตอนที่ 13 นะฮะ และตอนนี้พวกเรายังอยู่ในเมืองบริกส์เบิร์กนะฮะ เมืองที่ Lord Business เนี่ยสั่งเครื่องเคเกิลนะครับมาทำลายนะ ดูสภาพเมืองนะฮะ ย่อยยับนะครับ ผู้คนวิ่งหนีกันอลหม่านเลยทีเดียว ตอนนี้เราอยู่กับไวสไตล์และยูนิคิตตี้นะฮะ นั่นคือเป้าหมายครับ รถเครนด้านหน้านั้น มีเรนโบว์บิกอยู่ตีนะต่อยมันนะครับยูนิคิตตี้ประกอบหน่อยลูก ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ใช้พลังจิตนะครับประกอบเป็นที่ดีดตัวสีรุ้งงุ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 งไปกันเลย นี่คือ Emmet นะฮะหลังจากที่กระโดดลงมาจากออกแทนทาวเวอร์ นี่ฉันต้องล่วงต่อไปไม่หยุดงั้นเหรอ ลากเสียงยาว โอ้จบแล้วฮะโผล่มาที่ไหนที่ไหนเนี่ย นั่นมันออฟฟิศทาวเวอร์หรือเปล่า โอ้เมืองต่างๆนะฮะบริกส์เบิร์กนี่ อุ๊ย
What was that?
อะไรเนะ อุ๊ยเป็นตีนเป็น เท้าของเด็กฮะไม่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 อ้าว
No, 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 no!
โดนเหยียบยานอวกาศยานอวกาศปิ้วปิ้ว
What in the world is that?
นี่ มันอะไรเนี่ย เป็นเด็กครับ เขาเห็น Emmet เข้าแล้วโอ้โอ
Uh-oh. No,
ไม่นะไม่นะ
no. Oh, no, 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 no.
อย่าอีมากอย่ากินฉันอย่ากินฉัน
Hey, don't eat me. Don't eat. Do not eat me.
เลยได้โปรด
Please.
หวัดดีเอมเมด
Hi, Emmett.
อ้าวเขารู้จัก Emmet ด้วยครับ
It's up to you.
ขึ้นอยู่กับนายแล้วนะ Emmet โอ้เอาชิ้นส่วนต่อต้านยัดใส่มือ Emmet ครับแล้วก็หยอดเข้าไปใน Magic Portal หรือว่าเส้นทางแห่งเวทมนต์นะฮะ อ๋อกลับมาเป็นปกติแล้วครับ โอเชสกลับมาที่บริกส์เบิร์กอีกครั้งนะฮะโอ้โห มาเขาเรียกว่ามาแรงนะครับเนี่ย เป็นหลุมเลย
Whoa!
ว้าว นายมาจากไหนเนี่ย
Where did you come from? I'm not sure.
ฉันก็ไม่แน่ใจ
I was in this weird place where I could see the whole universe in front of me, and there was a giant pink squishy creature there who I think controls it somehow.
ฉันไปอยู่ในที่ที่ แปลกประหลาด ซึ่งฉันสามารถมองเห็นทั้ง จักรวาลอยู่ตรงหน้าฉันทั้งหมด แถมยัง มีสิ่งมีชีวิต ตัวใหญ่สีชมพูนุ่มนิ่มที่ฉันคิดว่าน่าจะควบคุม บางอย่างอยู่
Oh, so an asylum then.
โอ้จากนั้นนายก็หนีมาได้ใช่ไหม
Great. Come on.
มาเหอะเราต้องออกจาก หลุมนี่แล้วไปหยุด
We have to get out of this pit and stop Lord Business.
ยั้งลอร์ดบิสเนส กัน
The only way is through that fire.
ทางเข้า ออกถูกไฟไหม้ซะแล้วล่ะแต่คุณเป็นนักดับเพลิงไม่ใช่เหรอดับมาเลยสิ
Well, you're a fireman, right? Put it out. Huh, why didn't I think of that?
เฮ้อ ทำไมฉันคิดไม่ได้ นะ
Oh, right.
ถูก ต้องฉันจัดการเอง
I did. My extinguisher's empty,
ถังดับเพลิงฉันไม่มี
and the only water supply is electrified.
น้ำและแหล่งน้ำแหล่งเดียวก็โดนไฟฟ้าคลุม อยู่ให้เป็นหน้าที่ฉันเอง
Leave it to me.
แหมนี่กะจะคุยกันแบบไม่ให้หายใจกันเลยใช่ไหมฮะเอาละครับเริ่มตอนที่13ด้วยการขุดเจาะหลุม อะไรสักอย่างนะฮะเรามาดูกันครับว่า เฮ้ย โอ้ Emmet กลับมาแล้วมี skill ของ Builder Master แล้ว
All right, let's try some of that,
ครับ เราจะลองใช้ตรงนี้ดู
and a bit of this,
ตรงนี้อีกนิดนึง
and a few of those,
และตรงโน้นอีกหน่อยนึง
and then put them all together.
แล้ว ประกอบมันเข้าด้วยกันโอ้ Emmet นะครับสามารถสร้างสิ่งของได้แล้วนะฮะ
Whoa!
ว้าว
How did you do that?
นายทำได้ยังไงเนี่ย
I'm not entirely sure.
ฉันก็ไม่ค่อย แน่ใจเท่าไหร่หรอกตอนนี้คุณดับเพลิงได้หรือยังอ่ะ
Oh, can you put out the fire now? Sure.
มาแล้วครับเติมน้ำเข้าถังดับเพลิงแล้วนะฮะแล้วก็ฉีด พุดปีด
Let's go. I have to save the world by putting a thing on a thing.
ไปกัน เถอะฉันจะกอบกู้โลก โดยการวางสิ่งนี้ลงบนสิ่งนั้น
Yep.
ฮะนายนี่เพี้ยนแง่ๆเลย
Definitely insane.
Hey, can anyone hear me?
เฮ้ยมีใครได้ยินฉันไหม โอ้นั่นใช่เกลหรือเปล่าฮะเกล ที่
What are they?
นั่นอะไรน่ะ micromanager ไงไม่เป็นไรฉันรู้วิธี
Micromanagers. It's okay. I know how to deal with them.
จัดการกับมัน
Is it by running away?
โดยการวิ่งหนีเห รอ
Please tell me it's by running away.
ได้โปรด บอกฉันว่าเราจะใช้การวิ่งหนี ไปครับ Emmet บูเจาะ
We've got to dig some pits and then lure the micromanagers into them.
เราจะต้อง ขุดหลุมขึ้นมาแล้วจากนั้นล่อมันให้ตกลงไป
I mentioned the running away idea, right?
ฉันกำลังพูดถึงความคิดที่จะหนีอยู่ไม่ใช่เหรอ
I really think we should consider the running away plan seriously.
ฉันคิดจริงๆนะ ว่าเราควรพิจารณาแผนวิ่งหนีแบบจริงจัง
It has a lot of benefits,
มันมีประโยชน์มากเลยนะ อย่างน้อยมันก็สร้างระยะห่าง
such as putting a large distance between us and the terrifying robots.
มากมายระหว่างเรากับ เจ้าหุ่นสยองนั่นน่ะ ขุดหลุมแล้วฮะ รู้สึกว่าจัสตินนี่จะพูดมากนะครับไม่มาช่วยแล้วยังจะให้หนีอย่างเดียวอู้ มาล่อมันมาโอ้ไม่ตรงครับเอาใหม่เรามาเริ่มจากเจ้าตัวนี้ก่อน นี่พอมันเป็นสีแดงๆปุ๊บเราก็เตรียมชิ่งเลยนี่ไปแล้วหนึ่ง
Hey,
แผนของนายได้ผลนี่นะ
your plan's actually working. All right.
เอาเลย เอาเลยโอ๊ยแหมเอาละฮะให้มันล็อกเป้าครับยืนรอนิ่งๆปั๊วร่วงไปแล้ว มาแล้วฮะเกลนะฮะที่เคยอยู่กับเราในตอนแรกเลยนะครับ โว้เจ้านั่นต้มฉันซะจนมุมเลย
Whoa, those things had me cornered.
ฉันควรจะขอบคุณใครดี
So who do I have to thank for rescuing me?
ล่ะ Emmet ไงเกลฉันทำงาน
Emmett, Gail, I work with you at this construction site.
อยู่กับเธอที่ไซต์ก่อสร้าง ฉันรู้แล้วแต่ฉันหมายถึงอีกคนต่างหากล่ะ
I knew that. I meant the other guy.
เหนื่อยมากนะฮะพากกันแบบว่าไม่ให้หายใจเลย
So how do we get a flying robot to...
เราจะทำไงหุ่นที่บินได้ตกไปในหลุม ล่ะระวัง
Heads up, calculator face.
หัวหน่อยไอ้หน้าเครื่องคิดเลขเอ้ยนี่โอ้โหเอาบริกล่วงใส่หัวนะครับเจ๊งเลยทีเดียว ตอนนี้เหนื่อยมากนะฮะคุยกันรัวๆ โอ้โหมียานของ robot ตำรวจนะฮะ
Yes, fire!
ไฟไหม้นี่นะ เรามาถึงสนามหน้า
Now we're on my home turf.
บ้านของฉันแล้วนี่แหละนี่แหละอ๋อเมื่อกี้ที่จัสตินเขาพูดนะฮะมันเป็นสำนวนแปลว่าที่ที่เขาคุ้นเคยนะครับเนื่องจากที่เขาเป็นนักดับเพลิงนั่นเอง เอาละฮะเรามาเจาะไอ้นี่กัน
Now, they usually have a valve you can turn.
เธอรู้ไหมว่ามันมีวาล์วน้ำที่ใช้เปิดน้ำได้นะ นี่แหละแต่ฉันว่านี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะขอบใจ
But I guess that works too. Thanks. I just gotta refill my extinguisher and I'm good to go.
ขอเติม น้ำเข้าถังดับเพลิงหน่อยก็พร้อมจะลุยต่อแล้ว เอาละครับโอ้ยลึกไปนะฮะโอเคเติมน้ำให้เต็มถังไปแล้วครับแล้วก็ไปฉีดกันฟุตฟีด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 นะดับดับดับ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอ๋อโอเคเดี๋ยวเติมน้ำอีกหน่อยก่อน เดี๋ยวน้ำไม่เต็มนะฮะโอเคไปดับข้างบนต่อกันเลย นี่นะนี่นะแหมฉีดเข้าให้นะฮะ งานฉันเสร็จแล้วไปต่อฮึบโอ้มีชิ้นส่วนไหลๆมาในน่ะหลบ
My work here is done.
ฟืบ ไม่อะพี่ผิว ตรงนี้นะมีที่ยืนนะฮะรู้สึกว่าตรงนั้นเราจะปีนได้นะครับคงต้องใช้เกลนะฮะ ไปน้องเกลลุยหน่อย ฟืบ ฉันจะลองมองหาบันได
I'll see if I can find a ladder or something for you.
หรืออะไรสักอย่างเพื่อให้นายขึ้นมาเจอแล้วครับบันไดเตะมันเลยนี่แน่
Come on up.
ขึ้นมาเลย ไปครับเราต้องใช้จัสตินนะฮะ โอเคจัสตินขึ้นมาเลยเพื่อน อ๋อรอฉันหน่อยโอ้ยฉันปีนบันไดอยู่
Stand back.
ถอยไป ฉันจัดการเอง
I got
เอาละฮะฉีดพ่นไม่ต้องถูนวดแต่น้ำหมดแล้วทำยังไงดีเมื่อกี้มันมีเหมือนตู้น้ำหรือเปล่านี่นะกระทืบมันเลย โอเคได้น้ำแล้วฮะ เติมให้เต็มถังครับแล้วเราก็ไปกันต่อ ปื๊ดคราวที่แล้วนะครับมีน้องบอกมาว่าถ้าเกิดเก็บเหรียญในคอมของเบนนี่หมดจะได้เงินหลักหมื่นนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีตัวละครเบนนี่ก็ไม่รู้ว่าจะได้เล่นหรือเปล่านะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับทิปที่แนะนำมา โอเคมี robot วิ่งมาฮะเข้าแถวหน้ากระดานเรียง3เหรอ มารู้จักจัสตินยอดนักดับเพลิงไหม รู้สึกว่าในหนังนะฮะจัสตินจะไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่นะครับ นี่อุ๊ยทำร้ายผู้หญิงเหรอคะนี่แน่โดนเดียนกระทืบซะเลย ไปต่อฮะ รู้สึกจะมีโกบริกและไมโครเมเนเจอร์อีก2ตัว อย่าให้แสง
Don't let its laser beam hit you.
เลเซอร์ โดนตัวนะ บ้าแล้วใครจะไป โดน
I've got an idea.
คิดออกแล้วเรา จะให้มันตัด
Try and get it to cut through the support pillar.
เสาค้ำอาคารนี่ ซะ เอาล่ะยืนล่อมันโอ้โหถล่มมาอู้ Emmet รอดไหมเนี่ ย
I thought the entire building was going to collapse then.
ฉันคิดว่าเดี๋ยวตึกนี้คง ถล่มลงมาหมดแน่ๆไม่มี
No chance.
ทางเราสร้างยอดนี้ให้ทนทานต่อทุก
We built this thing to withstand anything.
สิ่ง โอเคครับเราจะสร้างอะไรออกมาจะยิงเหรอนี่นะไม่ทันหรอกนะฮะสร้างแล้ว เรามาดูว่า Emmet จะจัดการกับไมโครเมเนเจอร์2ตัวนี้ยังไงกัน เป็นอะไรครับเนี่ยเป็นเก้าอี้เหรอ อ๋อเหมือนจะเป็นเครื่องดีดครับ เดี๋ยวดูนะฮะยิงปืนนัดเดียวได้นก2 ตัว
Yeah! Come on, let's move.
ไปเถอะ ไหนบอกไม่ถล่มไง
Oh.
เอา
Whoa.
เอียงเอาไปกันใหญ่แล้วปัดโถ
Ow!
โอ้ย ฉันตกลงมาทับกระบอกฉีดน้ำ
I fell on my nozzle.
Withstand anything, huh?
ทนทานต่อ ทุกสิ่งงั้นเหรอทางเทคนิคแล้วเจ้านี่
Technically, it's still standing, just not upright.
ก็ยังตั้งอยู่ นะแต่ตะแคงไปหน่อย แหมแถนะครับนี่คืออะไรฮะเหมือนประตูลิฟต์เลย
Okay, the only way out is through this elevator shaft.
โอเคทางออกเดียวคือผ่านช่องลิฟต์นี่ ไป
I don't like heights.
ฉันไม่ชอบความ สูงเลยเหรอ
Well, it's sideways now.
แต่นี่เราจะไปด้าน
I'm not great with lengths either.
ข้างนะ ฉันก็ไม่ค่อยชอบทางยาวๆเท่าไหร่อ่ะ ไอ้นี่นี่รู้สึกจะมาเป็นภาระนะครับจัสตินโอเคครับเราดันลิฟต์ไปเรื่อยๆนะฮะจนสุดทางเลย เรียบร้อยโอ้ดูเหมือนจะมี brick สีทองเปิดออกมาครับ โอ้มี robot 3ตัวนะฮะจากที่ตะแคงอยู่ก็ลงมาบู๊กับพี่ เดี๋ยวไปเก็บก่อน โอเคครับเรามาบู๊กันต่อ นี่แน่โอ๊ยโอ้ไปต่อยโดนจัสตินเข้าให้ขอโทษด้วยนี่แน่มากระเด็นไปเลยครับโอเคครับเราจะใช้เกลปีนขึ้นไปด้านบน
Can one of you put out this fire?
มีใครพอจะดับไฟได้ บ้างได้สิถ้าเธอ
Sure, if you can find some water.
พอจะหาน้ำให้ได้ฉันก็จัดการ
I'm out of juice.
เองฉันเจอห้องน้ำแล้ว
I'll find a restroom for you.
นี่คือห้องส้วมนะฮะเตะชักโครกหน่อยปัวอ๋อน้ำมันไหลลงมาแล้วนะครับ
That all right?
ใช้ได้ไหมได้สิขอบใจ
Yes, thanks.
เดี๋ยวเราจะใช้ Emmet ลงมาบู๊ต่อต่อยกันอยู่ตั้งนานนี่นะจัสตินครับ เติมน้ำหน่อย โอเคเราจะดับไฟกัน
After you.
ตามมันเลย มาครับลุยกันต่อ ยังไม่จบนะฮะ โอ้โห robot นี่แหละ ไอ้ double kill นี่นะ ครับ มุ่งหน้าไป โอ้โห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  Micro Manager นี่ยิงเละเทะนะฮะมาแล้ว1ตัว โอ้โหยิงเลเซอร์ด้วย โอ้มียานรถหุ่น robot มาอีกนะครับยานขนส่ง แหมบูครับ
This is taking too long.
มัน เสียเวลามาก เลยนะเนี่ยฉันต้องไป
I need to get to Lord Business now.
หาลอร์ดบิสเนสเดี๋ยวนี้ใช้พาหนะพวกนี้ได้ไหม
What about using one of these vehicles?
I've got a better idea.
ฉันมีความคิดที่ดีกว่านั้น
I'm gonna use all of
ฉันจะ ใช้รถทุกคันเลย
these. Come on!
มาเร็ว เจาะครับ โอ้โหมีน้ำนะฮะนี่ต้องใช้จัสตินครับเติมน้ำก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะไปดับไฟที่ด้านซ้ายกัน นี่แน่เอา น้ำพ่นนะฮะเยี่ยมมากขอบคุณนะ
That's great, thanks.
เจอวาล์วแล้วครับ เอาไปเสียบเข้ากับตรงนี้แล้วก็หมุน ดูเหมือนจะเป็นรถเทปูนนะฮะ
Yeah, just like that.
อย่าง นั้นแหละ แล้วเราจะเข็นรถบนถนนด้วยกันนะครับนี่เกลี่ยให้เรียบเกลี่ยให้เรียบ เข็นไปเข็นไป แล้วจะมีอะไรเกิดขึ้น คุณต้องอึ้ง
All right, thanks.
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ โอเคมี robot โผล่มาอีกแล้วไอ้ยานลำเลียงนี่ก็ขนส่งลงมาจังเลยนี่แหละ หา ไปครับ เรามาดูโอ้ตรงนี้ก็มีไฟฮะจัสตินช่วยด้วย ยกไว้เป็นหน้าที่ฉันเองเรื่องไฟไว้ใจผม ฉีดเข้าให้ฉีดเข้าให้ฉีดพ่นไม่ต้องถูนวด ตรงนี้รู้สึกจะมีเครื่องจักรที่เสียนะครับต้องใช้ Emmet ซ่อมนะฮะจริงๆเกลก็ซ่อมได้นะครับเพราะว่าเขามีอาชีพเดียวกันก็คือคนงานก่อสร้างนั่นเองนะครับ โอเคกระโดดขึ้นไปเลยด้านบนเราจะเห็นรอยร้าวอยู่นะครับ เจาะมันเข้าไป จึ๊ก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 แหมเราจะพังอาคารโชว์นะฮะ อุ๊ยโอ้ลูกตุ้มนี่เหวี่ยงไป โดนนะฮะฉันอันนั้นฉันก็ต้องการเหมือนกัน
Okay, yeah, I'll need this.
โอเคครับต่อไปก็เป็นเกลที่บู๊ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะไปปีน นี่แหละนี่แหละไม่พังเหรอไม่พังเหรอตีเตะโด่งนะฮะลอยไปเลยทีเดียว โอเคครับเราจะปีนขึ้นไปบนนี้นะฮะดูเหมือนจะเป็นเครนสูงนะฮะนี่เข้าไปในห้องคนขับฮึบ ลุยหมุนหมุนหมุนเป็นระบบหมุนนะครับแปลกดี เอาละฮะ ดูเหมือนจะลงมาแล้ว แล้วต้องยังไงต่อครับ เราจะใช้ Emmet กับ skill ของ Master Builder ที่เขาได้มาใหม่ ตีแน่ ตีแน่ นะเหลืออีกตัวหนึ่งครับ ไม่เป็นไรปล่อยมันนะครับ เราจะมาสร้าง
Well, here goes nothing.
เอาละเว้ย สู้ตาย ดูครับ Emmet จะสร้างอะไรนะฮะ ความคิดดีๆของเขานะครับ ความสามารถของ Master Builder ที่ถูกปลุกขึ้นหลังจากไปยังโลกแห่งความเป็นจริงนะฮะ โอ้โห อะไรครับ หุ่นยนต์ โอ้โห เชดอย่างเท่หุ่นยนต์ครับพี่น้อง นั่นมันบ้าอะไรนะ ฉันคือ
I am a master builder!
Master Builder ไงล่ะ โอ้ย มาเลยแกว่งไกว ส่ง Micromanager ทั้งหมดที่มีออกไป
Release every micromanager we have!
จัดการความมันให้ได้ โอ้โห เป็นตอนที่เริ่มจะเข้าสู่จุดไคลแม็กซ์เข้าไปทุกทีนะครับ กับตอนที่ 13 เอาเป็นว่าถ้าเกิดถูกใจก็กด Subscribe แล้วแชร์ต่อไปเพื่อนได้ชมด้วยนะครับ และพบกันใหม่ตอนที่ 14 สวัสดีครับ